สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับช่อง แพนด้า โฟน กันอีกแล้วนะคะ วันนี้สุภักอยู่ที่โลตัสสัตหีบกมสิบนะคะ มาดื่มกาแฟนะคะแล้วก็แวะมาทำคลิปด้วยนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ทำคลิปนอกสถานที่นะคะเอ่อสำหรับคลิปวันนี้นะคะก็จะเป็นความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการล้างมือถือนะคะของรุ่น OPPO นะคะเป็นการล้างตั้งค่าโรงงานนะคะวิธีนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ
ซึ่ง
เวลาที่เราจะไม่ได้ใช้โทรศัพท์เครื่องนี้แล้ว หรือว่าเราจะไปขายต่อมือสองนะคะเอ่อเราก็จำเป็นที่จะต้องล้างข้อมูลทั้งหมดนะคะ ตั้งค่าเป็นโรงงานเหมือนเครื่องใหม่ออกจากโรงงานเลยนะคะ จะดีที่สุดเพราะว่าข้อมูลจากเครื่องเก่าที่เราเคยใช้นะคะ จะไม่หลุดไปสู่เจ้าของคนใหม่นะคะ แน่นอนนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพวิดีโอ เอ่อ แล้วก็ข้อมูลต่างๆ เอ่อ การสนทนาต่างๆ รวมถึงการเงินต่างๆที่เราเคยใช้ แล้วก็เว็บต่างๆที่เราเคยแอบเข้าไปดูหรืออะไรเงี้ยนะคะ แต่สำหรับใครนะคะที่จะไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปขายหรือไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปให้ใครใช้นะ แต่ว่าโทรศัพท์เนี่ยข้อมูลเต็มหรือว่าโทรศัพท์เนี่ยเริ่มช้านะคะทำงานไม่สะดวกนะคะ ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้นะคะ ก็คือการตั้งค่าโรงงานใหม่นะคะ แต่ข้อเสียของการตั้งค่าโรงงานใหม่มีอยู่อย่างเดียวเลยคือ ข้อมูลทั้งหมดหายหมดนะคะ ต้องทำใจนะ ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลสำคัญใดๆนะคะ ให้หาโทรศัพท์สำรองไว้เลยนะคะ เอ่อ ก็คือถ่ายโอนข้อมูลไปให้เรียบร้อยก่อนนะ แล้วก็ค่อยล้างข้อมูล ล้างข้อมูลมือถือนะคะ ไม่งั้นข้อมูลสำคัญหายหมดแน่นอนค่ะ โอเคค่ะทุกคนสุภักพูดมาเยอะแล้วนะคะ คิดว่าทุกคนอยากทำแล้วแหละ วิธีการตั้งค่าโรงงานมือถือนะคะ หรือว่าการล้างข้อมูลมือถือทั้งหมดนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราไปที่เครื่องหมายนี้เลยนะคะ ก็คือการตั้งค่านะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ก็เลื่อนหาตรงคำว่าบัญชีและการซิงค์นะคะ หาเจอแล้วนะคะ สัญลักษณ์จะเป็นแบบนี้นะคะ ให้เราทำการกดเข้าไปเลยนะคะ กดเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้างบนสุดนะคะ มันจะเขียนว่าซิงค์ข้อมูลโดยอัตโนมัตินะคะ ให้เราทำการติ๊กปิดนะคะ เห็นไหมคะ อ่า ตรงสีเขียวๆนี้นะคะ ติ๊กปิดไปเลย พอติ๊กเสร็จเรียบร้อยนะคะ มันก็จะขึ้นว่าปิดการซิงค์ข้อมูลอัตโนมัติหรือไม่นะคะ ให้เราทำการกดคำว่าตกลงนะคะ หลังจากนั้นก็มาดูบรรทัดต่อไปนะคะ มันก็จะเป็นพวกอีเมลเรา Facebook เรา Gmail หรืออะไรต่างๆนะคะ ให้กดไปทีละอันนะคะ แล้วก็กดไปคำว่าลบนะคะ เห็นไหมคะ อยู่ข้างล่างสุด อ่า เครื่องหมายถังขยะเนี่ยนะคะ กดตกลงนะคะ ลบออกเลยนะคะ อ่า ลบ Gmail ออกแล้วก็ถือว่าเสร็จสิ้นนะคะ หรือจะลบอย่างอื่นด้วยก็ได้นะคะ เช่น อ่ะ อันนี้ อันนี้ส่วนใหญ่จะลบไม่ได้ อ่ะ ลองกดเข้าไปนะคะ มันจะเป็นเว็บไซต์สำหรับ เอ่อ OPPO นี่แหละ แต่เราไม่ต้องไปสนใจนะ ให้เราสนใจ Facebook นะคะ Messenger นะคะ เอ่อ แล้วก็ Gmail หรือว่าอีเมลเป็นหลักนะคะ ให้กดแล้วก็กดลบออกทันทีนะคะ ลืมลบอะไรก็ช่างนะคะ แต่อย่าลืมลบ Gmail เด็ดขาดนะคะ
ขั้นตอนนี้สำคัญนะคะ ใครลืมลบ Gmail นี่ต้องไปให้ร้านแก้ราคา ห้าร้อย สามร้อย เลยนะคะ
อ่ะ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เรากดย้อนกลับไปนะคะ ที่หน้านี้อีกรอบหนึ่งนะคะ ให้เราเลื่อนหาคำว่าการตั้งค่าเพิ่มเติมนะคะ เจอแล้วก็กดเข้าไปหนึ่งทีเลยนะคะ หลังจากนั้นก็จะมาอยู่หน้านี้นะคะ ให้เราเลื่อนไปบรรทัดสุดท้ายนะคะ และกดคำว่าสำรองข้อมูลและรีเซ็ตนะคะ ก็จะเด้งเข้ามาสู่หน้านี้นะคะ ให้เราเลื่อนไปที่บรรทัดสุดท้ายนะคะ ก็คือคืนการตั้งค่าโรงงานลบข้อมูลทั้งหมดของมือถือนะคะ กดเข้าไปเลยนะคะหนึ่งที เมื่อเข้ามาสู่หน้านี้แล้วนะคะ ให้เราเลือกบรรทัดที่สามนะคะ หรือว่าลบเนื้อหาและการตั้งค่าทั้งหมด ล้างข้อมูลทั้งหมดรวมถึงรูปภาพและเพลงนะคะ กดเข้าไปเลยนะคะ มันก็จะขึ้นคำว่าเนื้อหาและการตั้งค่าทั้งหมดจะถูกลบ ย้ำให้มั่นใจก่อนนะคะ ถ้ากดตัวนี้ไปแล้วข้อมูลทั้งหมดนะคะ หายหมดนะคะ แต่ถ้ามั่นใจว่าฉันจะล้างเครื่องนี้แน่นอนนะคะ ก็ให้ทำการกดคำว่าลบข้อมูลไปได้เลยค่ะ พอกดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่องก็จะทำการล้างข้อมูลทันทีนะคะ มันก็จะดับไปนะ ไม่ต้องตกใจ ระหว่างนี้นะคะ ก็ต้องรอสักพักหนึ่งนะคะ ให้เครื่องมันรีบูตขึ้นมานะคะ ห้ามไปกดอะไรเด็ดขาดนะคะสำคัญที่สุดนะคะของการล้างเครื่องทุกครั้งนะคะ แบตจะต้องไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าแบตหมดระหว่างล้างเครื่องเมื่อไหร่นะคะ มีโอกาสที่เครื่องจะเปิดไม่ติดนะคะ อ่ะ อันนี้รอไปสักพักหนึ่งนะคะ จากหน้าจอดำก็จะมาเป็นหน้าจอสีขาวแบบนี้นะคะ ให้เรารอต่อไปอีกสักนิดหนึ่งนะคะ อ่ะ พอเครื่องมันขึ้นเป็นสีดำแบบนี้นะคะ โลโก้ OPPO ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แปลว่าเราเนี่ยได้ทำการล้างข้อมูลเก่าทั้งหมดออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะมาเข้าสู่หน้านี้นะคะ ก็คือการตั้งค่าภาษานะคะ ของเครื่องเครื่องนี้ ใครถนัดภาษาอะไรก็ใช้ภาษานั้นนะคะ อันนี้สุภักก็จะใช้เป็นภาษาไทยนะคะ อ่า เป็นการตั้งค่าข้อมูลมือถือใหม่เลยนะ อ่า ตั้งไทยนะคะ แล้วก็กดคำว่าถัดไปนะคะ ต่อมานะคะ เขาก็จะให้ทำการเลือกภูมิลำเนาของตัวเองนะคะ ภูมิภาคนะ ก็ประเทศไทยนะ ใครอยู่ไทยก็เลือกไทยนะคะ แล้วก็กดคำว่าถัดไปนะคะ หน้านี้ก็จะเป็นเงื่อนไขการใช้งานนะคะ ก็ให้กดคำว่าทำต่อเลยนะคะ มาหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นการเชื่อมต่อกับ Wi-Fi นะคะ ให้เรากดข้ามไปก่อนก็ได้นะคะ อ่า แล้วก็มันก็จะมาสู่หน้านี้นะคะ หน้านี้ก็ไม่มีอะไรให้กดนะ สักแป๊บหนึ่ง เอ่อ เขาจะถามว่าคุณจะเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ไหมนะคะ อันนี้เราไม่ ไม่เชื่อมต่อก็กดข้ามไปเลยนะคะ แล้วก็ มาที่คำว่ากดเพิ่มเติมนะคะ เพิ่มเติมยอมรับอะไรเงี้ยนะคะ กดได้เลยนะคะ ตรงนี้ อ่า อันนี้ก็เป็นการสแกนใบหน้า สแกนลายนิ้วมือ แล้วก็ตั้งรหัสผ่านก็ให้กดข้ามไปก่อนนะคะ ค่อยมาตั้งค่ากันทีหลังนะคะ กดข้ามไปเลย แล้วก็กดข้ามอีกรอบหนึ่งนะคะ ยืนยันนะคะ มาหน้านี้นะคะ ก็กดคำว่าทำต่อนะคะ หรือว่ายินยอมนะ เอ่อ มันจะให้เราอัปเดตซอฟต์แวร์เฉยๆนะคะ มาหน้านี้นะคะ ก็ให้กดคำว่าตั้งค่าโทรศัพท์มือถือเป็นเครื่องใหม่เลยนะคะ อ่า กดไปเลย บรรทัดที่สองนะคะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้เขาให้โหลดแอป เราก็โหลดทีหลังก็ได้นะคะ กดข้ามไปก่อนเนาะ เพราะมันต้องใช้ Wi-Fi ใช้ ข้อมูลมือถือนะคะ กดข้ามไปเรียบร้อยนะคะ เขาก็บอกว่าเริ่มต้นการใช้งาน ให้เรากดตรงนั้นได้เลยนะคะ อ่า ยินดีต้อนรับเนี่ยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่องก็จะมาสู่หน้านี้นะคะ ก็แปลว่าข้อมูลมือถือของเราทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ เอ่อ แชทสนทนาหรือเบอร์โทรศัพท์ต่างๆที่เราเคยใช้ไม่มีแล้วนะคะ หมดทุกอย่างเลยนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ ข้อมูลมือถือของเราทั้งหมดนะคะ ก็จะไม่อยู่ในเครื่องนี้แล้วนะคะ ถือว่าเราได้เครื่องใหม่ เอ่อ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่องก็จะเร็วขึ้นนะคะ เอาไปขายเป็นเครื่องมือสอง
จะ
หรือว่าจะเอาไปให้ใครใช้นะคะ ก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะคะ ต่อไปนี้เนาะว่าจะมีรูปหลุดหรือจะมีข้อมูลอะไรหลุดไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะของ แพนด้า โฟน ของสุภักนะคะ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับท่านนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับสุภักด้วยนะคะ ตอนนี้สุภักสามารถสร้างรายได้ทาง
กับ
YouTube Channel นี้ได้แล้วนะคะ แล้วก็เหรียญขึ้นมาน้อยมาก ขึ้นมาวันละไม่ถึงเหรียญ ก็คือเท่ากับเทียบเงินไทยเนี่ยเป็นวันละประมาณ สิบ บาท ยี่สิบ บาทเองนะคะ ก็เลยอยากขอความกรุณาจากทุกท่านนะคะที่มาเข้าชมนะคะ ถ้าเห็นว่ามันเป็นประโยชน์ก็อย่าเลื่อนผ่านพวกโฆษณาหรือกดข้ามมาเลยนะคะ ดูมันให้จบเนาะ แล้วก็ดูคลิปของเราอย่างมีความสุขด้วยนะคะ เพียงเท่านี้เองก็ถือเป็นการสนับสนุนช่องให้เติบโตไปเรื่อยๆได้แล้วนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปทานข้าวขาหมูที่โลตัสสัตหีบกมสิบก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
แพนด้าโฟน ช่องดีที่คุณต้องดู
คิดถึงเธอทุกเวลา ทุกวันที่เคยผ่านมา ยังคงจำเวลานั้น เมื่อมีเธอในความฝัน คิดถึงแต่ใจนี้ อยากให้ความคิดถึงนี้ถึงเธอสักที หยุดคิดถึงเธอไม่ไหว แม้แต่ในยามหลับไหล ใจฉันยังเฝ้าตะโกน เพราะใจยังรักไม่ยอม